รถคันนี้นะครับเป็นแคปติว่าปี 2011 ลูกค้าแจ้งไฟเครื่องโชว์นะครับ แล้วก็มีอาการสั่น แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบรหัสปัญหาดูนะครับ ตอนนี้นะครับเจอโค้ดรหัสปัญหานะครับ P0300 นะครับ การจุดระเบิดไม่ครบสูบของเครื่องยนต์นะครับ เป็นปัจจุบัน เดี๋ยวเราจะมาดู จอแสดงข้อมูลนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือ เครื่องมือตรวจสอบนะครับ เจอ กระบอกสูบ2นะครับ ที่ว่า อาจจะทำงานผิดปกติอยู่ นี้นะครับที่อาการสั่นของเครื่องยนต์นะครับ เป็นแคปติว่าเบนซินนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาตรวจสอบดูนะครับ ว่าเป็นที่อะไรเป็นที่หัวเทียนหรือคอยจุดระเบิดหรือหัวฉีดนะครับ นี่นะครับ หัวฉีดสูบที่2นะครับ เดี๋ยวก็ลองสลับกับสูบที่4ดู ว่าอาการจะตามไปที่สูบที่4หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ถอดหัวฉีดมาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ลองสลับไปไว้จากสูบ2ไปไว้ที่สูบ4นะครับ ทีนี้ค่าการจุดระเบิดไม่ครบสูบ ก็ตามมาที่สูบ4ตอนนี้ก็สรุปได้แล้วนะครับว่า เป็นที่หัวฉีด สูบที่4แล้วนะครับ ตอนนี้ นี้นะครับ นี่ก็คือหัวฉีด ตัวใหม่นะครับ และนี้ส่วนก็คือตัวที่มีปัญหานะครับ หัวฉีด ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่สูบที่4เดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทดสอบขับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็รางหัวฉีดนะครับ หลังจากที่ทดสอบขับแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เปลี่ยนหัวฉีดไปก็ อาการปกตินะครับ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ